สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกุหลาบ สวยๆ แบบน่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ นี่นะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ นี่นะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา นี่นะคะ แล้วก็สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม นี่นะ เส้นที่สี่ค่ะ สอดเข้าตรงช่องที่หนึ่งนะ แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเป็นฐานแปดนะ ลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือนะคะ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือนะคะ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง นี่นะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วกดกดจับจับให้กระชับนะคะ เราก็จะได้เป็นฐานแปดแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมาแบบนี้นะ ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม แบบนี้นะคะ เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลย ลีจะจับให้มองเห็นช่องที่จะเสียบถนัดนะ แบบนี้นะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมานะ เส้นที่สองนะคะ สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะปล่อยริบบิ้นออกมา นี่นะ เส้นที่สามค่ะ สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลยนะ แบบนี้นะคะ แล้วลีก็จะปล่อยริบบิ้นออกมานะ ได้แบบนี้ เส้นที่สี่ค่ะ สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมานะ นี่นะคะ ริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมานับข้ามสามเส้นนะคะ แล้วก็พาดนะ เริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ เราก็จะจับริบบิ้นเส้นนี้พาดมาในลักษณะนี้นะคะ ต่อเลย หนึ่ง สอง สาม จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมา แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ หนึ่ง สอง สาม จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมา แบบนี้นะคะ ต่อเลย หนึ่ง สอง สาม จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมา แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ หนึ่ง สอง สาม จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมา แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นแล้วนะ จะไม่มีที่พาดแล้วนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อน จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะ ขยับมาตรงปลายค่ะ แล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา ได้แบบนี้ เส้นที่สองค่ะ จับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันนะ ขยับมาตรงปลายนะคะ เสียบเข้าตรงช่องแรกนะ ออกช่องถัดมานะคะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา ได้แบบนี้ เส้นที่สามค่ะ จับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันนะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบเข้าตรงช่องแรกนะ ออกช่องถัดมานะคะ นี่นะ ได้แบบนี้นะคะ ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ ได้ในลักษณะนี้ จับให้เข้าที่อีกนิดนึงค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย จะได้แบบนี้นะคะ กลับด้านค่ะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปยังไงก็กดหยุดสต็อปดูได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะ นี่นะคะ พอกลับด้านมา ลีก็จะใส่เหรียญลงไปนะ นี่นะ แบบนี้นะคะ จับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะ จับริบบิ้นโค้งกลับไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้า ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็ขยับมาตรงปลายนะคะ เสียบลงไปตรงเส้นของมันนะคะ ตรงตัวดอกนะ หลังเส้นของมันเลยนะ นี่นะคะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้า ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นของมันเลยนะคะ ตรงตัวดอกนะ ลอดผ่านเส้นแรกมาเลยนะคะ ให้ออกตรงเส้นของมันในลักษณะนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เร็วไปไหมคะ ค่อยๆทำไปนะ นี่นะคะ จับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันนะ ขยับมาตรงปลายค่ะ แล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นของมันนะคะ ตรงตัวดอกเลยนะ ริบบิ้นจะสวมเอาทุกเส้นแบบนี้นะคะ ไล่เรียงกันมาในลักษณะนี้นะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ ทีนี้ก็เส้นที่แปดแล้วนะ จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้า ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นนะคะ ตรงตัวดอกนะ หลังเส้นของมันมาเลยนะคะ ริบบิ้นจะออกมาด้านล่างในลักษณะนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ กลีบทุกเส้นจะสวมเอาทุกเส้นเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เข้าที่สวยงามเลยนะ นี่นะคะ เราจะได้เป็นรูปดอกคล้ายๆดอกกุหลาบตูมแล้วนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ นี่นะ ลอดผ่านสามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งแปดเส้นเลย แบบนี้นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ นี่นะเดี๋ยวลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะเส้นของมันเองเลยนะ นี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะเส้นของมันเองเลยนะ นี่นะคะด้านหลังเลยได้แบบนี้นะ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดกลีบแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่แปดแล้วนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะเส้นของมันเองเลยนะแล้วก็ดึงลงมาได้แบบนี้นะจับให้กระชับเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะพอกระชับแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสามเส้นนะ นี่นะคะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะในแบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะด้านหน้านี้นะให้ริบบิ้นออกมาด้านล่างแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะพร้อมดูกลีบด้วย นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลย จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นถัดจากเส้นของเขานะ นี่นะคะ ให้ริบบิ้นออกมาด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา ในแบบนี้นะ นี่นะคะ ต่อเลย จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปเลย นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกัน ทั้งแปดกลีบแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย ทีนี้ก็เส้นที่แปดแล้วนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นออกมาด้านล่างตรงนี้นะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่ง ทั้งแปดกลีบแปดเส้นเลย นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปใต้เส้นนี้นะคะ ถัดจากเส้นของเขานะ มาฝั่งด้านขวามือนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมา จะได้ในลักษณะนี้นะคะ นี่นะ ต่อเลย จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไป ตรงเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะ ทีนี้ก็เส้นที่แปดแล้วนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน ได้ในลักษณะนี้นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบจารวี สวยๆแบบง่ายๆนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ